สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้เรามาดูแข้งเว็บ125เจาะสตาร์ทมือกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นการเจาะแปลงใส่ไดนะครับ เดิมๆเลยนะครับแข้ง125นะครับมันจะตันนะครับช่วงนี้นะครับเราต้องทำการเจาะลงไปก่อนนะครับ เร่งมันทิ้งก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ไดสตาร์ทเข้าได้นะครับ นี่ครับเจาะออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มีไดสตาร์ทไว้สักลูกหนึ่งนะครับอันนี้ก็ลูกค้าซื้อเลยนะครับแล้วก็ใส่ลูก CB ครับใช้ไดใหญ่นะครับแข้งเป็นสตาร์ทเท้าแต่ว่ามาแปลงเป็นสตาร์ทมือนะครับ ก็ หลักๆนะครับก็ไปซื้อสายไฟ ชุดที่ต่อกับไดสตาร์ทแล้วก็รีเลย์ครับมา1ชุดแล้วก็รันเวย์หลังนะครับแล้วก็เฟืองสตาร์ทนะครับบนล่างลูกปืนเฟืองสตาร์ทนะครับ แล้วก็เอาแข้งมาเจาะซื้อไดอีกลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ทำสวิตช์แค่นั้นแหละครับ มันก็ไม่ยากครับเดี๋ยวนี้มันมีชุดสตาร์ทมือของมือสองขายแล้วนะครับเพียงแต่เราแค่เอาแข้งมาเจาะแล้วก็ อีกด้านหนึ่งด้านขวานะครับก็คือนี่ครับมาทำเกลียวตรงเนี้ย2ตัว เกลียวตรงเนี้ยเดิมๆนะครับมันก็ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดิมๆมันจะไม่มีรูนะครับไม่มีรูไดสตาร์ทนะครับ ก็ เราต้องเจาะทำเกลียวให้มันหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะยึดกับไดสตาร์ทได้นะครับ ก็นี้เดี๋ยวเรามาดูการเจาะกันต่อเลยนะครับ ก็ดอกแรกนะครับ28มิลนะครับล้วงรูในก่อนนะครับ อันนี้ดอก2นะครับ30มิลนะครับ อันนี้แหละครับก็จะ เป็นอันที่ ใส่เข้าไปแล้ว ไดสตาร์ทจะเข้าได้เลย มาดูกันครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ขยับเลื่อนหน่อยครับเพราะว่ามันมี O-ring นะครับ เผื่อให้ O-ring เข้าได้ด้วยนะครับหัวไดมันประมาณ30มิลนะครับ แต่ว่า O-ring มันเส้นใหญ่นะครับก็ขยับ เลื่อนซ้ายฝานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเจาะ ตับเกลียวกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ซูมใกล้ๆอันนี้หัวไดสตาร์ทจะเข้าได้แล้วนะครับเดี๋ยวเอาหัวไดสตาร์ทใส่ให้ดูครับ นี่ครับ ปุ๊บมันจะลงสนิทแบบพอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปใกล้ครับ นี่ครับมันจะสนิทแบบ สนิทมากเลยครับกันน้ำมันรั่วด้วยนะครับทางใคร แบบว่า หลวมนะครับก็เอากาวทาเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันจะซึมออกมาได้นะครับแต่อันนี้ ตึงพอดีนะครับ โอ้ยดึงไม่ออกเลย เดี๋ยวให้ดูทางดีกว่าครับ <coughs> นี่ครับ ก็โอลิงตัวเนี้ยมันจะมีหน้าที่นะครับดำๆเนี่ย กันน้ำมันรั่วนะครับ เนี่ย มันจะต้องหนึบเข้าไปนะครับ ปุ๊บแบบนี้นะครับก็เสร็จการเจาะนะครับไปดูการตับเกลียวต่อครับ ก็มาดูต่อเลยนะครับ การเจาะตาบก็ ไม่ยากนะครับถ้าเรารู้ขนาดมันแล้ว นะครับเราจะใช้2รูนี้ นะครับที่ยึดได เกลียวตรงนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นเกลียวกี่มิลนะครับ <coughs> รถเบอร์10นะครับที่ใช้ในรถมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ใช่ก่อสร้างนะครับ เกลียวจะใช้อยู่ประมาณที่นะครับ นี่ครับ ดอกประมาณไม่เกิน6มิลนะครับ เราก็จะเจาะเข้าไป นะครับดอกเจาะก็ประมาณ 4.75 นะครับเพราะว่าดอกตาเป็น6มิลนะครับ ทะลุแล้ว1รูครับ นี่ครับเจาะตรงๆเลยครับนี่ครับทะลุแล้ว1รูครับ ต่อไปเราก็ใช้ดอกตาบได้เลยนะครับ ต่อไปแล้วก็ตาบเกลียวนะครับหลังจากเจาะเสร็จแล้วนะครับ ก็ตัวตาบก็ M6 คูณ 1.25 นะครับเดี๋ยวผมจะตาบให้ดู1รูนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาน็อตลองใส่ให้ดูด้วยครับว่า มันลื่นไหมนะครับ ก็ตาบง่ายครับเราเจาะนะครับพอดีนะครับไม่ตึงเกินไม่หลวมไปนะครับเกลียวที่ออกมามันก็จะสวยครับอันนี้เราตาบสุดเลยนะครับใส่ไปสุดเลย นี่ครับแล้วก็ถอนออกได้เลยครับ เกลียวอันนี้ก็อลูมิเนียมจะนิ่มนะครับไม่ค่อยแข็งเหมือนกับเกลียวเหล็กนะครับ ถ้าเป็นเหล็กนี่จะตาบยากหน่อยนะครับต้องใช้น้ำมันช่วยหยอดเยอะ นี่ครับเสร็จแล้วครับ เกลียวนะครับจะค่อนข้างคมนะครับ คมแล้วก็สวยนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมลองเอาน็อตใส่ดูครับ ก็น็อตใส่เข้าไปนะครับ มือหมุนได้นะครับ ลื่นนะครับนี่ครับ ก็เสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับเจาะไดนะครับ อันนี้ของใครต้องการแปลงนะครับส่งมาเลยนะครับ ก็ทำไม่นานนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ